ใช่หรือเปล่า
ใช่สิจ๊ะ
ฉันจะบอกให้เธอรู้นะแม่นางเธอน่ะไม่ต้องเรียกหาม้าทองหรอกเพราะว่า ฉันนี่แหละคือม้าทองตัวนั้น
นี่เธอจะบ้าหรือเปล่าเธอเป็นคนนะเธอจะเป็นม้าได้ยังไงฉันไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะเธออย่ามาเล่นตลกกับฉันนะ
เรื่องนี้ฟังดูแล้ว มันอาจจะดูน่าขำแต่มันก็คือเรื่องจริง ที่จะเล่าความจริงเล่าเรื่องทุกอย่างให้เธอได้รู้
มันคืออะไรกันจ๊ะ
ฉันเองให้นามว่าขวัญชัย เป็นองค์ราชบุตรแห่งแผ่นดินประจันตคาม เราขวัญชัย มีศิษย์รักร่วมสำนักเดียวกัน นั่นก็คือขวัญเมืองซึ่งเป็นเพื่อนรักของข้า เราขวัญชัยเป็นศิษย์มีครูเมื่อยามที่เรียนจบ พระคุณท่านหลวงตา ได้มอบคาถาให้กับเราขวัญชัยพร้อมกับขวัญเมืองเพื่อนรัก นั่นคือคาถาแปลงกาย คาถานี้มีสองบทพระคาถา บทแรกคือคาถาทำน้ำมนต์คาถาที่สอง คือคาถาแปลงกายระหว่างกลางทาง เราขวัญชัยเนี่ย ได้ใช้คาถาแปลงกายกลับกลายร่างเป็นม้าทอง แต่เราไม่คิดไม่ฝัน ว่าขวัญเมืองเพื่อนรักของเราขวัญชัยจะทรยศ หักหลัง เทขันน้ำมนต์ลงพื้นจนหมดสิ้น จึงทำให้เราขวัญชัยไม่สามารถ ที่จะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ได้ดังเดิม เว้นไว้เสียแต่ว่า วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ เราขวัญชัยจะสามารถกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ได้ เพียงสามชั่วโมงเท่านั้น
เอ๊ะ พ่อของเราเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าวิชาเนี้ยมันมีอยู่จริง วิชานี้เขาเรียกว่าวิชาอะไรกันนะ
เขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชาจ้ะ
เอ๊ะแต่พ่อก็ยังบอกอีกว่าวิชานี้เขาห้ามลองกันไม่ใช่เหรอ
เราขวัญชัยก็ไม่คิดเหมือนกัน แต่เราเป็นศิษย์มีครูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาหากแม้ว่าเราจะใช้ แต่ว่า เราขวัญชัยถูกเพื่อนรักหักหลังนั่นนะสิ มันน่าเจ็บใจ ที่สุดเลย
แล้วทำไมขวัญชัยถึงอยากจะลองวิชานี้ล่ะจ๊ะ
ที่เราขวัญชัย ต้องใช้คาถานี้น่ะหรอ ก็เพราะว่า เพชรละ อ่า ก็คงเป็นเพราะว่า
เพราะว่าอะไรนะ
โชคชะตาเนี่ย คงกำหนดให้เป็นแบบนี้ หากแม้ว่าเราขวัญชัย ไม่ได้กับกลายร่างเป็นม้าทอง ก็คงไม่ได้มาเจอกับ แม่นางอย่างแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นโชคชะตาเนี่ยก็คงจะส่งเรามาเป็นเนื้องอกใช่ไหมจ๊ะ
เนื้องอกเหรอคงปวดแย่เลยนะเขาเรียกว่าเนื้อคู่จ้ะ
เนื้อคู่เหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
แต่มีเนื้อคู่เป็นขวัญชัยเนี่ยก็คงจะดีสิเนาะเดี๋ยวจะพาไปอยู่โคราชด้วยทุกวันเลย
ไปอยู่โคราชเลยเหรอ
ใช่
ตายแล้วอย่างนี้ก็ทานส้มตำทุกวันเลยใช่ไหม ไม่เดือดร้อนท้องใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพากินปลาร้าทุกๆวันเลยกินได้หรือเปล่า
ปลาร้าเหรอ มักมัก ยังนะ ยังไม่ขึ้น